วิชาฟิสิกส์เกี่ยวกับการเขียน Free Body Diagram ในเรื่องแรงและการเคลื่อนที่มีจุดยากตรงไหนทำไมใครๆก็บอกว่ายาก ในเรื่องนี้นะคะน้องๆมักพลาดเพราะ วันนี้มาเจอกันกับรายการอย่าหาว่าพี่สอนที่จะมาสอนน้องๆในจุดที่พลาดในการเรียนการสอบกันค่ะ อี พี นี้นะคะมาเจอกันกับพี่ตาลค่ะเป็นครั้งแรกในวิชาฟิสิกส์วันนี้พี่จะมาชี้จุดพลาดนะคะที่น้องๆมักจะพลาดกันในการเขียน Free Body Diagram ค่ะซึ่งมันจะยากตรงการที่เราแตกแรงแล้วก็การเขียนทิศของแรงผิดพลาดค่ะแต่แต่แต่มันจะไม่ยากเลยค่ะน้องๆถ้าน้องๆรู้จุดพลาดที่พี่จะมาสอนกันในวันนี้นะคะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ การเขียน Free Body Diagram นะคะน้องๆ มันก็คือการเขียนแรงทั้งหมดค่ะที่กระทำกับวัตถุหรือว่าของสิ่งสิ่งนั้นค่ะ ค่ะน้องๆ มาดูโจทย์ข้อแรกกันเลย มาดูกันว่าโจทย์ข้อนี้น้องๆ จะพลาดอะไรบ้าง เขาบอกว่าชายคนหนึ่งนะคะมีมวล หกสิบ กิโลกรัม แล้วยืนชั่งน้ำหนักบนล้อเลื่อนค่ะ ซึ่งเคลื่อนที่ลงตามพื้นเอียงทำมุมเท่าไหร่ทำมุม สามสิบ องศากับแนวระดับค่ะ แล้วเขาถามว่าน้ำหนักที่อ่านได้จากตาชั่งอะเป็นเท่าไหร่ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาเขียน Free Body Diagram ค่ะ ก็คือการเขียนแรงทั้งหมดที่กระทำกับวัตถุ ถูกต้องไหม ก่อนอื่นเราก็มาเขียนมวลก่อนเลย เพราะว่าอะไร เขาบอกว่ามีมวล หกสิบ กิโลกรัม แสดงว่าชายคนนี้ก็ต้องมีน้ำหนักดึงลงมาแบบนี้ ถูกต้องไหมคะ ซึ่งอะไรน้ำหนักคืออะไร เอ็ม จี ใช่ไหมหลังกล้อง อ่าโอเค แล้วเขาบอกว่าอะไร เคลื่อนที่ลงตามพื้นเอียง แสดงว่ามีอะไรเกิดขึ้น ความเร่งเกิดขึ้นนั่นเอง ความเร่งตัวแปรอะไรคะ ตัวแปร A ถูกต้องไหม เขาบอกว่าเป็นพื้นเอียงลื่น แสดงว่ามีแรงเสียดทานไหมคะ ไม่มี ถูกต้องไหมอ่า แล้วก็มาเขียนแรงอีกหนึ่งแรงที่มันกระทำกับวัตถุก้อนก้อนนี้กัน ก็คือแรงอะไรคะ ปฏิกิริยาตั้งฉาก นี่นะคะจุดพลาดของน้องๆนะคะ ก็คือการเขียนแรงปฏิกิริยาตั้งฉากค่ะ ปกติแล้วเนี่ยน้องๆจะเจอโจทย์ลักษณะนี้ใช่ไหมอ่า ก็คือมีพื้นเอียงแล้วก็มีวัตถุถูกต้องไหมคะ แล้วก็วาด Free Body Diagram โดยการเขียนน้ำหนักใช่ไหม เอ็ม จี เขียนไป แรง N ปฏิกิริยาตั้งฉากทำแบบนี้ใช่ไหม แต่ข้อนี้ค่ะน้องๆจะพลาดตรงนี้แหละ ด้วยความเคยชินของน้องๆ น้องๆก็จะพลาดในการเขียนทิศของแรง N ผิด ซึ่งข้อนี้นะคะที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องเขียนขึ้นไปอย่างนี้ เพราะว่าแรง N มันคือแรงปฏิกิริยาที่ทำกับตัวคนแล้วก็ตาชั่ง ถูกต้องไหม ตอนนี้เราเขียนทิศของ N ถูกต้องแล้ว พอเรารู้จุดพลาดข้อนี้แล้วนะคะ น้องๆก็จะสบายเลยในการแสดงวิธีทำข้อนี้ใช่ไหม เขาบอกว่าหาน้ำหนักที่อ่านได้จากตาชั่ง น้ำหนักคือตัวแปรอะไรคะ ตัวแปร N นั่นเอง อ่า ที่เราวาดเมื่อกี้ เห็นไหม แต่ว่าข้อนี้เขาบอกมีความเร่งด้วย ความเร่งแต่เรารู้ค่าความเร่งไหมคะน้องๆ ไม่รู้ใช่ไหม แสดงว่าเราต้องทำไง เราต้องหาความเร่งก่อนจากกฎข้อที่เท่าไหร่ของนิวตันเอ่ย ข้อที่ สอง ของนิวตันก็คือซิกมา F เท่ากับ M เอ็ม เอ นั่นเอง ต่อไปนะคะ พอเราได้สมการแบบนี้ออกมาแล้ว เราไปหาความเร่งกัน โดยการที่เราให้ความเร่งเป็นพระเอกใช่ไหมเราดูแนวการเคลื่อนที่นะ แสดงว่า แนวการเคลื่อนที่เนี่ยมีทิศชี้ลงมีอะไรบ้าง มี เอ็ม จี ตัวเดียวใช่ไหมแสดงว่า เอ็ม จี เนี่ยมันยังไม่อยู่ในทิศของแนวแกนการเคลื่อนที่เลย ถูกต้องไหมคะ เราต้องทำยังไง การแตกแรงน้องๆทำเป็นอยู่แล้วใช่ไหม ก็คือวาดอย่างนี้เลยอ่าแตกแรงมาอย่างนี้ ต่อมามุมตรงนี้เป็นมุมเท่าไหร่ เขาบอกว่าพื้นเอียง สามสิบ องศาใช่ไหมแสดงว่ามุมตรงนี้เป็น สามสิบ องศาค่ะน้องๆ แสดงว่าใกล้มุมเป็นอะไร ถ้าน้องๆจำได้ หลังกล้องจำได้ไหม ใกล้มุมเป็น cos แสดงว่าตรงนี้เป็น เอ็ม จี cos สามสิบ องศา และฝั่งนี้ล่ะ อีกฝั่งหนึ่งเป็น เอ็ม จี sin สามสิบ นั่นเอง แล้วมาดูตรงนี้ค่ะว่าน้องๆ เนี่ยจะเลือก เอ็ม จี sin หรือ เอ็ม จี cos กัน น้องๆ ก็ต้องเลือกอะไรคะ เอ็ม จี sin เพราะว่ามันไปทิศทางเดียวกับแนวการเคลื่อนที่ถูกต้องไหม แสดงว่าซิกมา F ที่มันกระทำกับตัวนี้เนี่ย มันก็คือ เอ็ม จี sin สามสิบ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น เอ็ม เอ เหมือนเดิม โฟกัสนะคะ เราจะต้องการอะไร ความเร่งถูกต้องไหม M ตัด M ไหม เพราะว่าเป็นตัวเดียวกันถูกต้องไหมคะ ดังนั้นก็ตัดไปเลย แสดงว่าก็จะเหลือ A เท่ากับเท่าไหร่ M ตัดไปแล้วใช่ไหม G มีค่าเท่าไหร่คะ G มีค่า สิบ sin สามสิบ เป็นเท่าไหร่ sin สามสิบ เป็นหนึ่งส่วนสอง นั่นเอง A จะเท่ากับเท่าไหร่ ตัดตัดก็จะเหลือ A เท่ากับ ห้า เมตรต่อวินาทีกำลังสองแบบนี้ค่ะ น้องๆ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เราได้ความเร่งมาแล้วใช่ไหม ต่อไปพระเอกของเราคืออะไร ตัว n ค่ะ n ก็คือน้ำหนักที่อ่านได้จากตาชั่ง ถูกต้องไหม แล้ว n เป็นเท่าไหร่อะพี่ หนูไม่รู้ ต่อไปนะคะ เราต้องมาโฟกัสที่ n ค่ะ มาดูแรงที่กระทำในทิศทางของ n บ้างว่ามีอะไรบ้าง ในทิศทางของ n นะคะ มันก็จะมีอะไรคะ มี a มี เอ็ม จี ใช่ไหม แต่ว่า เอ็ม จี เนี่ยมันอยู่ในทิศเดียวกับ n และเหลืออะไรคะ เหลือ a ใช่ไหม แสดงว่าเราก็ต้องทำการแตกแรงค่ะ อ่า แตกแรงอีกเหมือนเดิมเลย ก็คือแตกแรงเข้าสู่แกน x กับเข้าสู่แกน y ดังนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็นมุม สามสิบ เนาะ มันเป็นมุมแย้งกันเห็นไหม ใกล้มุมเป็นอะไรนะเมื่อกี้ ใกล้มุมเป็น cos ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็น a cos สามสิบ องศา ตรงนี้เป็นอะไร a sin สามสิบ องศา ต่อมาแล้วเราก็มาเลือกกันว่าเราจะใช้ a cos หรือว่า a sin ใช่ไหม ในทิศทางเนี่ยมันก็จะเป็นทิศทางของ n เนาะ เราโฟกัสที่ n ดังนั้นใช้สูตรเดิมค่ะ sigma F เท่ากับ ma มาดูแรงที่กระทำบ้าง n มันตรงข้ามกับ mg แสดงว่าเป็นเครื่องหมายอะไร ลบหรือบวก ลบนะคะ อ่า ก็จะเป็น n ลบ mg อีกฝั่งก็จะเป็น m แต่เมื่อกี้เราเลือกยังว่าเราจะใช้ sin หรือ cos sin หรือ cos sin หรือ cos หลังกล้อง อ่า ใช้ sin นะคะ ก็จะเป็น m a sin สามสิบ แบบนี้ โอเคไหม จากนั้นเราก็แก้ปกติเลยค่ะ ก็จะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันนั่นเอง ข้อนี้นะคะ ถ้าน้องๆผ่านจุดพลาดในการเขียนทิศทางของ n ได้แล้วเนี่ย น้องๆก็จะทำโจทย์ข้อนี้ได้ค่ะ เอาละค่ะน้องๆ มาดูจุดพลาดในข้อที่ สอง กันเขาบอกว่าจงหาว่ามวล m ก้อนนี้มีค่ากี่กิโลกรัม จึงจะทำให้ระบบดังรูปอยู่ในภาวะสมดุลใช่ไหมคะ น้องๆ คุ้นระบบนี้ไหม คือระบบอะไร หลังกล้อง ระบบรอกนั่นเองค่ะ อ่า น้องๆ อาจจะคุ้นกันอยู่ แต่ว่าน้องๆ อาจจะยังทำไม่เป็นใช่ไหม เพราะว่ามันดูเยอะจังเลยค่ะพี่ทำไงดี นี่แหละค่ะ ก็คือจุดพลาดของน้องๆ คือการมองภาพไม่ออก แล้วทำให้น้องๆ เนี่ยเขียน Free Body Diagram ไม่ได้ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนวิธีง่าย ๆ กันค่ะ ก็คือการมองภาพให้มันเป็นสองระบบ อ่า ดูค่ะ ระบบของมวลก้อนแรกคือ สิบห้า กิโลกรัม เราวงไปเลย เราตีกรอบไปเลย ระบบของมวลก้อนที่ สอง ตรงนี้มวล M ที่โจทย์ถามหาใช่ไหม เป็น สอง ระบบแบบนี้ มาดูระบบแรก เราจะเขียนยังไง ไปดูเชือกเส้นหลัก เชือกเส้นหลักอยู่ตรงไหน นี่ตรงนี้ เชือกเส้นหลักคืออย่างนี้ อย่างนี้ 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 เชือกเส้นหลักก็คือเชือกเส้นที่สามารถ control ให้มวลพวกนี้อยู่ในจุดสมดุลได้ โอเคไหม มันก็คือเชือกเส้นเดียวกันของทั้งระบบ แต่ว่าตอนนี้พี่แบ่งมาเป็น สอง ระบบให้มันดูง่ายๆ อ่ะมาดูกันว่าระบบแรกระบบของมวล สิบห้า กิโลกรัมเนี่ยมันมีเชือกกี่เส้นดึงขึ้น อ่ะนับหน่อยค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะมันมี สาม เส้น แต่ว่าเชือกเส้นนี้เป็นเชือกเส้นเดียวกัน แสดงว่าพี่เขียนเป็น T T ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ก็จะเป็น สาม T เราได้ระบบแรกและ สิบห้า กิโลกรัมเนี่ยใช้เชือก สาม T เนี่ยดึงขึ้น โอเคไหมคะ มาดูระบบที่ สอง ค่ะ ระบบที่โจทย์สนใจ ระบบนี้มีเชือกกี่เส้นคะ พอพี่ตีกรอบ อ่ะ ตีกรอบ ตีกรอบแบบนี้ ก็จะเป็นเชือกเส้นที่ หนึ่ง เชือกเส้นที่ สอง ดึงขึ้น เชือกเส้นที่ สาม ดึงขึ้นแบบนี้ อ่ะ ก็จะเป็นเท่าไหร่เหมือนกัน ตรงนี้ก็ T T T แสดงว่าตัวนี้ก็เป็น สาม สาม T เหมือนกันค่ะน้องๆ และยังระบบ สอง ระบบนี้ใช้เชือก สาม T เหมือนกัน แสดงว่าก้อนนี้เป็นเท่าไหร่ สิบห้า กิโลกรัมเหมือนกันค่ะ โอเค นี่แหละค่ะ ก็คือถ้าเกิดน้องผ่านจุดพลาดนี้ไปได้น้องๆ ก็จะมองระบบออกเลย ยากไหมคะ เห็นตอนแรกยากใช่ไหม ตอนนี้ชิวๆเลย สำหรับจุดพลาดข้อนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะน้องๆ เป็นไงกันบ้างคะกับจุดพลาดในการเขียน Free Body Diagram เมื่อสักครู่ น้องๆ พอเข้าใจขึ้นบ้างหรือยังเอ่ย พี่หวังว่านะคะ จุดพลาดที่พี่สอนไปเมื่อกี้เนี่ย เวลาน้องๆเจอโจทย์น้องๆ จะไม่พลาดกันอีกแล้วนะสำหรับน้องๆ นะคะ ที่อยากรู้เรื่องไหนเกี่ยวกับฟิสิกส์สามารถคอมเมนต์บอกพี่ตาลได้เลยนะ เดี๋ยวครั้งหน้าพี่ตาลจะมาสอนกันค่ะ ถ้าน้องชอบคอนเทนต์นี้นะคะ พี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง U Passion Group แล้วก็ติดตามโซเชียลมีเดียของ U Passion Online ได้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะ แล้วก็มาพบกันใน อี พี หน้าค่ะ อี พี หน้าพี่จะมาสอนอะไร อย่าลืมน้องๆดู อย่าหาว่าพี่สอนนะ บ๊ายบาย
ทำไมต้องสมัครกับ Firebase Teacher ไม่เหมือนใคร ด้วย สาม คลาสที่แตกต่างให้ติวเตอร์ได้เลือกสอน พร้อมชีตสอนไม่ต้องทำเองให้ปวดหัว รับรายได้เต็มๆ ไม่หักเปอร์เซ็นต์ สมัครเลย